ที่กองบัญชาการกองทัพบกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญในการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ปีนี้มีการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกราะล้อยางปืนใหญ่ ทั้งหมดนี้ถือว่าสร้างความตื่นเต้นสนุกสนานให้กับน้องๆค่ะ มีพี่ๆทหารมาคอยอำนวยความสะดวกและดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจากหน่วยงานภายใต้กองบัญชาการกองทัพบกให้เด็กๆได้ร่วมสนุกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพนบอลจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กิจกรรมแสดงการเอาตัวรอดในป่าจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์จากกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก ผู้ปกครองส่วนใหญ่บอกว่าตั้งใจพาบุตรหลานมาเที่ยวงานวันเด็กของกองทัพบก เพราะเด็กๆอยากนั่งรถถัง อยากเจอพี่ๆทหาร แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกหลากหลาย เด็กๆเองที่มาก็บอกว่าสนุกมากกับกิจกรรมที่ได้มาร่วมในวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่พาน้องๆมาร่วมกิจกรรมค่ะของรางวัลหลากหลายมากมายจริงๆค่ะใช่ค่ะอยากให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยทุกปีค่ะค่ะใช่ไหมลูกสนุกไหมสนุกไหมสนุกครับค่ะ
ครับ สนุกครับ
ตามครับลูก
ไปทำอะไรมาแล้วบ้างช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เล่นอะไรมาแล้วบ้าง
เล่นโคอาล่า
ตอบตอบลูกตอบตอบตอบครับ
ก็ คุณอาพาน้องมาทุกปีเลยไหมคะมาที่นี่
พามาทุกปีครับเพราะอยู่ข้างๆบ้าน
มาเล่าความรู้สึกหน่อยได้ไหม
ที่นี่ ซุ้มเยอะดีครับได้ว่ามาทีเดียวคุ้มเลย
เช่นเดียวกับที่กองบิน หก ดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับมีเด็กๆมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น หลายคนมารอชมการแสดงบินหรือว่าแอร์โชว์ที่ปีนี้กองทัพอากาศจัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษมากกว่าทุกปี เนื่องจากนักบินและกำลังพลเพิ่งเสร็จสิ้นจากปฏิบัติการทางอากาศในพื้นที่ชายแดน การบินโชว์ปีนี้จึงเป็นการบินในระดับต่ำเพื่อให้เห็นถึงขีดความสามารถของเครื่องบินได้ชัดเจนที่สุด โดยการแสดงในช่วงเช้าประกอบด้วยการปล่อยควันสีธงชาติไทยโดยเครื่องบิน เอ ยู ยี่สิบสาม จำนวน สาม ลำ การบินผ่านพิธีเปิดโดยเครื่องบิน เอฟ สิบหก หลังจากนั้นช่วงแอร์โชว์เครื่องบิน เอฟ สิบหก หมุนตัวโชว์เป็นเลขแปดพร้อมกลับตัวและล็อกตัวหลบ แสดงถึงความยืดหยุ่นในการนำไปปฏิบัติภารกิจได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินกริปเพนมาบินหมุนตัวโชว์และเครื่องบิน เอ ที หก มาหมุนตัวและหยุดตรงหน้าให้น้องๆได้ถ่ายรูปเก็บความประทับใจด้วยครับ
สนุกมากเลยครับเอ่อคือรอบคือปีนี้จะเป็นปีที่สุดยอดกว่าปีเก่าเพราะว่า เอฟ สิบหก บินมันมากเลยครับ แล้วก็คนเยอะกว่าเดิมด้วยไม่เหมือนปีที่แล้ว มาทุกปีเลยครับ ใช่ครับ ผมชอบเครื่องบินตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็ชอบเครื่องบินรบเป็นพิเศษเลยครับ ผมอยากบินกิฟเพนครับ กิฟเพนกับ เอฟ สิบหก แต่ผม ใช่ครับ อยากเป็นนักบิน รู้สึกเท่ครับ มันเท่มาก ชอบตอน low speed แล้วก็ตอนฟันฉลามอะครับ ที่เครื่องบินบินไปแล้วจากนั้นก็ม้วนลงมา
กิเพนครับ การแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างทั่วถึงครับ
ใช่ ชอบมากครับ
แล้วอยากเป็นนักบินหรือเปล่า
อยากครับ
ครับ
สนุกครับ
หนูตั้งใจมาดูเครื่องบินลำไหน
กิฟเพน
กิฟเพนทำไมชอบกิฟเพนครับ
เดี๋ยวจะเป็นน้องๆนักเรียนจ่าอากาศนะครับ
เพราะว่ามีความสวย
จะยืนชูมือนะครับให้ทุกท่านได้เห็นว่าพื้นที่การแสดงนะครับจะใช้
ความสวย แล้วเราอยากเป็นนักบินหรือเปล่า พอดูแล้ว
บริเวณไหนบ้างนะ
พี่ๆเขาเท่ไหม
ด้านนี้
เอ่อ เอฟ สิบหก ครับ
น้องๆหนูๆนะครับจะได้รับชม
ทำไมชอบ เอฟสิบหก ครับ
เอ่อมันเร็วด้วยแล้วก็สวยด้วยครับ
กัน นะครับ อ่า
สวยด้วย ประทับใจท่าไหนที่หนูดูเมื่อกี้เขาโชว์หลายท่ามากเลย
ถ้าตีลังกาครับ
ตีลังกาทำไมชอบท่าตีลังกาครับ
เพราะมันหมุนเร็วมากเลยครับ
หมุนเร็ว แล้วดูอย่างเงี้ยหนูอยากเป็นนักบินไหมครับ
เป็นครับ
แล้วบอก
นอกจากการแสดงการบินที่สร้างความประทับใจให้กับเด็กๆแล้วนะคะ กองทัพอากาศยังนำเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ชมอย่างใกล้ชิดด้วยพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศเปิดเผยว่า ปีนี้มีผู้ลงทะเบียนเข้ามาร่วมงานเกือบแสนคนค่ะ นี่คือยังไม่รวมน้องๆที่ walk in เข้ามาหน้างานด้วยตัวเองนะคะ ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจมากที่เยาวชนให้ความสนใจกองทัพอากาศเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงเยาวชนที่สนใจเป็นนักบินโดยเฉพาะเยาวชนหญิงนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีนโยบายผลักดันให้มีนักบินหญิงเพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากปัจจุบันเรามีนักบินหญิงอยู่เพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นค่ะ
ในนามกองทัพอากาศเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่นำเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยมาร่วมงานวันเด็กในส่วนของกองทัพอากาศนะครับ ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้ครับ เราได้รับการลงทะเบียน ถึง เกือบแสนคนนะครับยังไม่นับรวมเยาวชนที่ walk in เข้ามาด้วยนะครับจากการที่ได้รับทราบข่าวการแสดงการบินของกองทัพอากาศ ผมคิดว่า เยาวชนคืออนาคตของชาตินะครับ ประเทศชาติจะพัฒนาเนี่ยมิใช่มีเพียง เศรษฐกิจสังคมหรือการเมืองที่เข้มแข็งนะครับแต่ ความมั่นคงการทหารก็จำเป็นต้องเข้มแข็งเข้มแข็งไปด้วยนะครับนี่เป็นนโยบายของผมนะครับที่จะผลักดันให้มีนักบินหญิงเกิดขึ้นในปีนี้ก็ขอเชิญชวนน้องๆเยาวชนนะครับที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีนะครับก็ คอยรับฟังข่าวในการรับสมัครเข้ามาเป็นนักบินหญิง ในอนาคตกองทัพอากาศจะต้องมีนักบินหญิงไม่เพียงเฉพาะน้องๆที่เป็นนักบินลำเลียงนักบิน สี่ร้อยสิบ เราจะมีนักบินรบเราจะมีนักบินที่ไปทำหน้าที่ที่ใช้เทคโนโลยีสูงๆที่ต้องใช้ skill set ที่ สุภาพสตรีหรือน้องๆผู้หญิงเนี่ยมี มีทักษะที่ดีนะครับ ก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนครับ